DB eFootball
สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า เจ็ดหมื่น คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ DB eFootball นะครับผม ในวันนี้นะครับเรามารับชมคู่ชิงกันแบบต่อเนื่องแบบว่า The Fast War เลยครับ จะเป็นการเจอระหว่างคุณใจครับเดลิเปอร์จากคลับ NY จะเจอคุณโอครับ JYSP จากคลับ JAAB eSport นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเอทูแล้วก็ผลงานของทั้งสองคนกันก่อนนะครับ ทางด้านคุณใจครับจากคลับ NY เข้าชิง หก ครั้งนะครับได้แชมป์ไป สี่ สมัย แล้วก็รองแชมป์อีก สอง ครั้ง อันดับ ยี่สิบห้า ในรายการ DB นะครับ ส่วนทางด้านคุณโอนะครับจากคลับ JAAB eSport เข้าชิง หก ครั้งเช่นกันครับแต่ว่าได้แชมป์ไป ห้า สมัย แล้วก็รองแชมป์อีก หนึ่ง ครั้ง และเป็น top rank อันดับ สิบเจ็ด ในรายการ DB นะครับสำหรับคุณโอ JYSP เอาละครับคู่ชิงคู่นี้บอกได้เลยว่าผลงานเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์เพิ่มเติมไปครองได้สำเร็จ เดี๋ยวไปรับชมกันครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาดูแล้วมาเตะฝั่งคุณใจดิลิเปอร์ก่อนนะครับมาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม long ball counter ครับผู้รักษาประตูปีเตอร์ชไมเคิลคู่เซนเตอร์ฟันไดยืนคู่กับตูรามแบ็คขวาจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนด้านซ้ายจะเป็นเปาโลมอรินีกลางรับจะใช้เป็นเวลาแล้วก็กลางด้านขวาจะเป็นซีดอฟกลางลุกด้านซ้ายจะเป็นจูดเบลลิงแฮมส่วนทางด้านเปเล่นะครับที่เป็นหน้าต่ำ false nine และคู่หน้าผมเกเรตเบลยืนคู่กับหลุยส์ซัวเรสนะครับผม ส่วนแล้วมาติดสิบเอ็ดตัวจริงของคุณ โอ JYSP นะครับมาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม long ball counter เช่นกันครับเริ่มที่ผู้รักษาประตูว่าปีเตอร์เช็คคู่เซนเตอร์ฟันได้ยืนคู่กับเชียรินี่แบ็คขวาเป็นตูรามนะครับด้านซ้ายจะเป็นเปาโลมอนินี่ส่วนกลางรับนะครับจะเป็นจิปิโตซิลวาเนาะกลางอีกคนนึงด้านขวาจะเป็นจูดเบลลิงแฮมและกลางลุกด้านซ้ายพลาตินี่ส่วนสามหน้าเป้านะครับผมตรงกลางจะเป็นลุดกุลิตขนานข้างด้วยคาวไฮโรมันเก้และด้านซ้ายจะเป็นแกเรตเบลนะครับผม เอาละครับคู่ชิงชนะเลิศครับเราจะเล่นกันแปดนาทีต่อเวลาต่อจุดโทษนะครับเป็นทางด้านคุณใจครับจะได้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะโดยจะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีแดงส่วนคุณโอนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีขาวแล้วครับ เอาครับเริ่มเกมแล้วครับคู่นี้เป็นแชมป์ชนแชมป์อีกคู่นึงเลยครับ วนตักออกมาแล้วก็มาที่เกเรเบลแล้วก็เรียบ ลอยโอ้โห สองนาทีเท่านั้นนะเป็นทางด้านคุณ โอ JYSP ครับจากคลับ JAAB eSport ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับโอ้โห แม่โหดจัดนะ play แรก เดี๋ยวดูภาพช้า replay ครับโมงชงออกมา ฝากลูมิเก้แล้วก็งัดครับแม่เกเรตเบลเอาบอลลงตวัดเลยครับโอ้โห สุดจัดครับ play แรกของคุณ โอ JYSP ดูอีกครั้งครับลูมิเก้นะวนดึงจังหวะรอให้เกเรตเบลเนี่ยเติมขึ้นมาครับสุดท้ายก็งัด run and chip ครับ meta ของภาคนี้เลยครับไอจังหวะดึงแล้วก็งัดเนี่ย เอาครับเกมเปิดไว้ซะด้วยครับเกมนี้เป็นทางด้านคุณ โอ เจ วาย เอส พี เอส ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะ โอ้โหยังไม่ทันจะอธิบายเลยเลยครับขึ้นนำไปแล้วกุมความได้เปรียบไปก่อน เอาครับเปเล่ตัดมาได้แล้วฝั่งคุณใจจะตีเสมอได้หรือเปล่า เปเล่ฝากมาที่ซีดอฟครับเคเลตเวลเฟเข้าซ้ายลูกนี้แต่ว่าอื้อหือ โดนทำฟาวไปก่อนเนาะ เป็นทางด้านของคุณโอแล้วครับ ที่ไปทำฟาว เดี๋ยวดูว่าฟาวยังไงครับแกเรเบลเฟกแล้วก็นี่แหละครับไปขัดขานิดนึงครับทำให้เล่นไม่ได้ เป็นลูกฟาวระยะได้ลุ้นเลยครับ เอาครับได้ลุ้นครับของคุณใจปรมียิงดีมีลุ้นฮะ แต่เลือกจะเล่นสั้นมาแล้วครับมาที่เปเล่โยก double touch ได้แปรลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับเอาเกมไปกันต่อยังตีเสมอไม่ได้จะเป็นคุณ โอ เจ วาย เอส พี ได้สวนแล้วครับแบบนี้ลุดกุลลิต fake shot มาหนึ่งดีดออกมาเกเรตเบลด้านขวาเนี่ยเติมไปแล้วจ่ายช่องตัดหลังมาสวยเอาละครับลูเบนเก้งัดออกมาแล้วก็หลุดออกหลังไปครับ เป็นเตะมุมของคุณโออีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ได้บุกต่อเนื่องนะฮะ จะมีลูกศูนย์หรือเปล่าครับ เป็นทางด้านมิเชลปาตินี่แหละครับยืนอยู่ที่บอลลองวาดเข้ามาโค้งโค้งขึ้นโค้งเต็มหัวแล้วก็ซ้ำซ้ำไม่เหลือเป็นสองประตูต่อศูนย์ที่คุณโอทิ้งห่างออกไปครับ โอ้โหเก้านาทีเท่านั้น ทางด้านคุณใจโดนไปสองมาเล่นแล้วครับดูว่าตรงนี้ขึ้นโขกเต็มหัวแต่ว่าเป็น super save สุดท้ายก็ไม่พ้นดาบสองแล้วครับ เดี๋ยวดูอีกครั้งอะ วาดเข้ามาแม่เป็นพาตินี่ลาก skinhead ด้วยครับ ติดเซฟจังหวะแรกแล้วก็จังหวะสองเป็นลุดกุลิตแล้วครับที่ยิงเข้าไป โอ้โห สองประตูต่อศูนย์นะผม เอาแล้วฮะจะเป็นงานหนักถึงหนักมากของคุณใจดิลิปเปอร์ครับมาดูกันว่าจะกลับมาได้หรือไม่ฮะ จ่ายออกมาไม่ดีเท่าไหร่ครับเพลงนี้ เบิร์นออกมาจิปิโตซิวา ยังอ่านได้ครับ จูดเบล ตวัดมาลูกนี้ยังไม่ผ่านฟันได้ครับหลุยส์โซเลส สร้างจังหวะลูกนี้ย้อนหลังไปหน่อยแม่ขาดขาดเกินเกินไปครับจังหวะนี้ แต่ยังเอากลับมาได้ครับหลุยส์โซเลสเล่นกับเปเล่จ่ายออกมาจะให้หลุยส์โซเลสก็ยังติดตุลามเอาครับยังหาจังหวะจบไม่ได้ครับทางด้านคุณใจปรมีหรือว่าใจดิลิเปอร์จากคลับ เอ็น วาย ฮะ ยังได้แค่เคาะอยู่หน้ากรอบ เชียร์นี่ครับ ลุดกุลิตมงชงมาได้สวย จ่ายออกมาลูกนี้ปั๊มกันอยู่กลางสนามเป็นทางด้านคุณใจตัดมาได้อีกแล้วครับซีดอฟจะตีเสมอได้หรือเปล่าขนานออกมาแกเรตเบลดึงเบรกมือกรรมกรตอกส้นลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านอีกครับโอ้โห คุมเกมรับได้อย่างดีเยี่ยมมากสำหรับคุณ โอ เจ วาย เอส พี ลองงัดออกมาดวลกับตูรามลูกนี้ไม่ถึงครับ โอ้โหในช่วงต้นเกมครับเป็นคุณจ่ายครับที่โดนไปก่อนนะยังไม่มีโอกาสยิงเลยตอนนี้ส่วนคุณ โอ เจ วาย เอส พี นะโอกาสยิงไปสองครั้งแต่ว่ามาดูลูกนี้กันก่อนได้ใส่ขวาเรียบลอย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 เอาดิ มาดิตีไข่แตกแล้วครับทางด้านคุณใจดีลิเปอร์จากคลับ เอ็น วาย เป็นหลุยโซเลสแล้วครับร่าง skinhead โอ้โห skinhead ทุกคนเลย มอรินี่ก็หัวล้านนะ <laughs> เป็นการปรับกราฟิกต่ำนะ ดูว่าลูกนี้เปเล่ตวัดออกมาแล้วก็โอ้โหเป็นทางด้านหลุยโซเลสแหละครับฉีกตัวประกบหายหมดเลยครับตรงนั้น จังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะส่งไม่ดีด้วยครับเปเล่นะ ดูว่าตวัดออกมาเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายก็ความเร็วของหลุยโซเลสแหละครับวิ่งแซงฟันไดแล้วก็ใส่ขวาแบบพุ่งๆเข้าไปแบบงดงามครับลูกนี้ เอาครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับที่คุณใจไล่มาแล้วครับ ตีไข่แตกในนาทีที่ยี่สิบสี่ งัดออกมาฝั่งคุณใจตัดได้แล้วมาที่แกเรตเบลหลุยโซเลสเล่นกันสั้นๆกับแกเรตเบลงัด run and chip มาแล้วครับบอลมันย้อนหลังนิดนึงจังหวะสองยังตามเก็บได้หลุยโซเลสวนจ่ายออกมาฉลับแล้วก็จังหวะสามยังได้อยู่แต่จังหวะสี่ครับไปเข้าทางฝั่งคุณ โอ เจ วาย เอส พี จะได้สวนแล้วครับแบบนี้งัดออกมาลูกนี้แม่ฝืนส่งไปหน่อยครับ ยังไม่ได้ จูดเบล จ่ายยัดเข้ามาในครับไม่แม่นนะลูกนี้ มาจูดเบลของคุณโอกันบ้างครับแกเรตเบล วาดเข้ามาโค้งๆได้ขึ้นโคกแต่ว่าก็เบาเกินไปครับได้แค่ทักทายครับลูกนี้ เตะออกมาหม่งชงมาไม่ดีเท่าไหร่ครับเสียบอลอีกแล้ว จังหวะนี้ครับเอาบอลกลับมาครอง งัดออกมาแกเรตเบลโอ้โหไปยืนรอบอลนะเมื่อกี้ แหม ปีเตอร์เช็คก็หวดกลับไปเลยครับบอลสู้กลางสนาม จิปิโตซิลวา พลิกออกมาเบลลิงแฮมงัดมาแล้วครับลูกนี้ได้สร้างจังหวะลุดกุลลิตโอ้โหจะจ่ายช่องนั้นแต่ว่ายังติดบล็อกซะก่อนเกมไปกันต่อผู้นี้ถือว่าไวมากๆแล้วก็โคตรจะเพลินครับแล้วก็มันซะด้วยครับ ครับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับจ่ายออกมาซีดอฟยังปั๊มมาได้แต่จังหวะนี้เกเรตเบลครับเก็บบอลไว้ไม่ได้ จูดเบลฝั่งคุณโอกันบ้างครับ จะเลือกเล่นยังไงครับนวดอยู่เปลี่ยนเอาขวามา ตูรามงัดเข้ามาในเก็บบอลไม่ได้จะเป็นเกมของคุณจ่ายแต่ลูกนี้แม่จ่ายไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยังได้ต่อเนื่องครับสำหรับคุณโอ จะบวกสกอร์ที่สามได้หรือไม่ครับเพลย์นี้ มาที่พลาตินีเบิร์นกันสั้นต่อส้นออกมาลุดกุลิตเอาละครับจบมาที่คาวายลูมินิเก้โอ้โห สุดๆแล้วเพลย์นี้ของคุณ โอ เจ วาย เอส พี เป็นสามเลยแหละครับสามประตูต่อหนึ่งที่หนีห่างออกไปอีกครั้งหนึ่งครับ ดูว่าพลาตินี่ตบให้กับลุมแล้วก็ลุดกุลิตแม่คล้องมาสวยส่งต่อให้กับลูมินิเก้ ยิงเข้าไปฮะโอ้โห พลิ้วจริงๆครับเพลงนี้ดูว่าโยกออกซ้ายย้ายออกขวาส่งต่อให้กับลูมินิเก้แบบใส่ซ้ายโอ้โหคมด้วยครับจบจังหวะนี้ เอาละครับเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับที่กุมความได้เปรียบไปอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงท้ายครึ่งแรกครับ ลุดกุลิต ตัดได้อีกแล้วครับฝั่งคุณใจเสียบอลไป
There will be three minutes added time.
ทด three minute time สามนาทีต่อจากนี้ไป คุณใจจะบวกเพิ่มได้หรือไม่ฮะ ถ้าได้เนี่ยอาจจะกลับมาได้ในช่วงครึ่งหลังมันจะเล่นง่ายขึ้นเลยครับถ้าได้ประตูที่สองในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ย มาดูกันครับจูดเบลลิงแฮมจี้มาสุดเส้นหยุดหนึ่งจังหวะแม่ไปชะลอสังงานครับทำให้ยังไม่ได้จบแล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาไปเลยครับเป็นสี่สิบห้านาทีที่คุณใจดีลิปเปอร์ตามอยู่หนึ่งประตูต่อสามเป็นทางด้านคุณ โอ เจ วาย เอส พี แหละครับที่ทำได้ดีกว่าในช่วงครึ่งแรก
Just a quick announcement, it is now time for our special lottery.
เอาครับครึ่งหลังก็จะเป็นงานแก้ ของคุณใจดิลิป เปอร์จะกลับมาได้หรือไม่ครับ
Please grab the tickets you were given when you were walking through the gates.
ตามอยู่สองลูกนะตอนนี้ ถือว่าเป็นงานหนักพอสมควรครับแต่ว่าเวลาเนี่ยมันยังพอมีนะ ต้องคิดว่าเขาทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับผม เอาครับตอนนี้นะครับในรายการ ดี บี เราจะให้รับชมคลิปกันแบบต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวผมจะลงรัวๆแบบวันละ หนึ่งถึง สอง คลิปนะ พยายามจะเคลียร์คลิปที่เหลืออยู่ให้หมดแล้วครับเพราะว่าใกล้จะอัปเดตภาคแล้วเนาะ
Number seventeen.
เอาละครับเรากลับมาชมกันต่อครับแกเรตเบล
Coming on the field,
ออกมาจูดเบลครับ
number fourteen.
ลุดกุลิต จูดเบลอีกครั้งหนึ่งลองงัดออกมาลุดกุลิตเอาละครับได้สร้างจังหวะหลุดเข้ามาลูกนี้แม่ยังติดฟันไดยังไม่ได้ครับเพนี้ลุยโซเลสเก็บไม่ได้ครับบอลมาเข้าทาง ลูมินิเก้ตอกส้นออกมา จ่ายไม่ดีเท่าไหร่ครับทางด้านคุณใจดิลิเปอร์เป็นเพลย์ของคุณ โอ เจ วาย เอส พี ครั้งหนึ่งจูดเบลลิงแฮมลูกนี้โดนแซะไปแล้วก็ฟาวฟาวฟาวเสียแล้วอะ เป็นบอลฟาวของคุณใจครับแม่ เข้าจากด้านหลังนะเมื่อกี้ ฟรีคิกครับระยะน่าลุ้นน่าลอง แต่ว่าไม่ลองจะดีกว่านะ <laughs> มันไกลมากๆครับ พลาตินี่ครับยืนอยู่ที่บอลจะมีลูกสูตรหรือเปล่า จะมีลูกสูตรให้เห็นหรือไม่ครับเลือกจะยิงเลยครับลูกนี้โอ้โห ใจคอทำด้วยอะไรครับแม่ ปีเตอร์ชไมเคิลครับเตะยาวขึ้นหน้ามา เปาโลเมนี่หวดกลับไปเลยครับ บอลมาที่ฟันไดมงช่วงกลับมาผู้สับประตู คุณใจครับเปลี่ยนออกขวามาครับเตะได้มา อาโนหวดยาวมาลูกนี้มงชงมาได้สวยเอาละครับได้สร้างจังหวะโอ้โหบอลยังไม่ถึงลุยโซเลสมาต่อเนื่องครับแกเรตเบลดีดไซก่อยไซก่อยมาแล้วมาที่ลุดกุลิตเปลี่ยนออกซ้ายมาพลาตีนี่จะนับสี่ได้หรือเปล่าลองงัดออกมาได้ขึ้นโคกแต่ว่าเป็นฟันได้ได้โคกครับไม่ใช่คาวายลูมิเก้ทำให้ยังไม่ได้จบเหมือนกันเกมไปกันต่อจะเป็นคุณใจได้สวนจะนับสองได้หรือเปล่าแต่ลูกนี้แม่ จ่ายไปไม่แม่นครับ เปาโล งัดออกมา
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
งัดเข้าในแบบนี้ ก็เสียบอลแล้ว ครับทางด้านคุณโออ่านได้ แต่ลูกนี้โคพาเมอร์จะถึงหรือเปล่าแล้วก็บอลกระดอนมาเอาละครับจ่ายช่องออกมาลูกนี้ตัดหลังมาที่แกเล็ตเบลถึงซะด้วยหลุดเดียวมาจี้มาแล้วก็แปนิ่มๆครับเป็นสองประตูต่อสามที่คุณใจไล่มาอีกครั้งหนึ่งครับเหลือช่องว่างเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับตอนนี้ โอ้โหปีเตอร์เช็คก็หัวโล้นเหมือนกันครับถึงจะใส่หมวกกันน็อกก็ตาม <laughs> ดูครับจ่ายมาแล้วก็โอ้โห วิ่งสู้กับแกเล็ตเบลไม่ไหวครับฟันได
Number eleven.
สู้ความเร็วไม่ไหวจริงๆครับแม่วัดจังหวะนี้ ดูครับลุดกุลลีครับทิ้งพื้นที่ให้แกเล็ตเบลเนี่ยวิ่งเลยครับ ฟันไดเนี่ยช้าด้วยเนาะ เบียดไม่เข้าด้วยฮะสุดท้ายก็แกเล็ตเบลครับจี้มาแล้วก็แปนิ่มๆเข้าไปฮะลูกนี้ เอาละครับเป็นสองประตูต่อสามที่คุณใจไล่มาแล้วเหลือช่องว่างเป็นแค่ตุ้ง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 เดียวตุ้งเดียวเท่านั้นครับ เกมไปกันต่อคู่นี้ โอ้โหมันจัดๆครับแม่ห้าลูกไปแล้ว พลิกได้หรือเปล่าโดนลุมกินโต๊ะไปครับแต่ลูกนี้โอ้โหยังไปเอากลับมาได้เอาละครับลูกนี้พลิกเข้ามาในมาที่ลูมินิเก้โอ้โหปล่อยบอลไหลไปเฉยโอ้โหไม่เอาบอลครับ แหมรังเกียจบอลเฉยครับลูมินิเก้หลุยส์โซเลสพลิกมาสวยแล้วก็ฟาวอีกแล้ว ผู้ตัดสินบอกว่าลูกนี้ฟาวเหมือนจริงครับเลยให้ฟาว เป็นฟรีคิกเข้ามาของคุณใจปรมีครับแต่ว่ามีการหยุดปรับเปลี่ยนนิดนึงครับในช่วงเกือบจะท้ายเกมเนาะ ครึ่งครึ่งของครึ่งเวลาหลังแล้วกันเนาะ มีลูมินิเก้ออกไปครับแล้วก็เอาเอโต้ลงมา หน้าจอเนี่ยเป็นของคุณใจดิลิปเปอร์นะครับมันมีคนนึงถามมาว่าเทคนิคของคุณใจเนี่ยตั้งยังไงเนี่ยดูได้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับ โอเคครับเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับทางด้านคุณใจปรมี คุณโอก็เช่นกันครับ
Substitution on the field,
เรากลับมาชมกันต่ออีกเวลาที่เหลือนาทีหกสิบเจ็ด
number twenty-one, Coming on to replace him is
ประมาณยี่สิบ นาทีกว่าๆนะก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บใครจะอยู่ใครจะไปครับคู่นี้
number nine, Eto. Substitution.
งัดออกมาไม่ดีเท่าไหร่ เตะยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้เก็บไม่ได้ครับเป็นโคบาเมอร์ แกเรเบลมงชงออกมาลุดกุลิตเอาละครับไถมาได้ซะด้วยมาที่เอโต้โยกดับเบิลซัดแปรลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ยังยังตีเสมอไม่ได้ครับยังแค่สองประตูต่อสามเกมไปกันต่อจะเป็นคุณโอจี้ออกมาโดนแซะไปนิดนึงเอโต้ฉกมาได้แต่ลูกนี้จ่ายมาไม่ดี ลูกนี้ปั๊มห้าสิบห้าสิบเป็นฝั่งคุณโอได้แล้วครับมาด้านซ้ายที่เชฟเชนโก้ดึงหนึ่งจังหวะลานแนนชิปหลุดเดียวมาลูกนี้แล้วก็โอ้โห เกือบไปครับแม่ ทำลายจังหวะไปแค่นิดเดียวเลยครับเมื่อกี้ทำให้รุดกุลิตนี่ยังไม่ได้จบ ฝั่งคุณใจครับมาที่โคพาเมอร์ครับพี่หนาวมุดมาได้สวยครับล็อกมาหนึ่งด้านขวามีเติมมาแล้วเทนอเล็กซานเดอร์อาโนลองว่าหลอดม่วงเข้ามาขึ้นโคกเป็นตูลาโขกออกหลังไป แล้วได้เป็นลูกเตะมุมของคุณใจดิลิปเปอร์ จะเล่นโดยรุดกุลิตครับหรือว่าเล็บกุลุด เปลี่ยนตัวเตะเป็นเทนอเล็กซานเดอร์อาโนวิ่งมาจากริมเส้นด้านขวานู่นแหละครับวิ่งมาเปิดด้านซ้ายครับ ภาพวาดโค้งๆเข้ามาลูกนี้ไม่ได้ขึ้นโหม่งแต่จังหวะสองจะซ้ำก็ยังซ้ำไม่ได้ แบบนี้ก็จะเป็นเกมสวน quick counter จากเตะมุมแล้วครับของคุณ โอ เจ วาย เอส พี ดึงหนึ่งจังหวะไหลช่องขนาดมาลุดกุลิตถึงครับลูกนี้จี้มาแล้วมีเพื่อนรออยู่สองคนตวัดเข้ามาในยังติดเทนแต่ว่าจิ้มมาได้ต่อปาดเข้ามาในลูกนี้โอ้โหก็ยังแม่ tap in ไม่ได้ครับ คุณใจไม่สนใจไปกันต่อจะได้สวนไหลช่องออกมาลูกนี้แม่ลึกเกินไป เอาครับอีกแปดนาทีเท่านั้นครับร้อยเมตรสุดท้ายใครจะอยู่ใครจะไปลุดกุลิตจ่ายช่องออกมามาที่เอโต้โยก double touch แล้วก็แปรเรียบ ลอย กลับมาสมันเกอเสมอกันที่สามประตูต่อสามคู่นี้ โอ้โหสุดมันครับ นี่ครับชนหัวกันหน่อยครับแต่ว่ายังชนไม่โดนนะ โอ้โหภาควันนี้ติดแซวจัดครับดีบี
Minutes is
โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้า replay นิดนึงครับ โมงชงกันอยู่กลางสนามสุดท้ายมาเข้าทางฝั่งคุณใจส่งต่อให้กับเอโต้โยก double touch หายเลยครับโอ้โห เชลินี่นะโดนหลอกหลังหักเลยครับพวกนี้ ดูมุมนี้อีกครั้งครับ เอโต้ครับ double touch โยกเข้าขวาแล้วก็แปนิ่มๆเข้าไปครับ เอาละครับเป็นสามประตูต่อสามที่คุณใจกลับคืนสู่เกมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เป็นทางด้านคุณโอครับ เจ วาย เอส พี มีการหยุดนิดนึงมีอะไรผิดแปลกไปหรือเปล่าเพราะว่าโดนรัวสองเม็ดรวดๆเลยครับ จาก สามหนึ่ง เป็น สามสาม แล้วครับตอนนี้ เวลาเนี่ยยังพอมีนะหกนาทีไม่รวมทดนะครับถือว่ายังพอมีเวลาให้กับทั้งคู่ได้บวกสกอร์ แต่ว่าจะออกฝั่งไหนแค่นั้นแหละครับประตูที่สี่ หรือว่าจะจบ สามสาม แล้วก็ไปเล่นช่วงต่อเวลาต่อจุดโทษเนาะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยคู่นี้มันมากๆครับแม่ คุณใจเนี่ยใช้คำว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้เลยนะ จากเกือบจะแพ้สุดท้ายกลับมาเสมอ คู่นี้ครับไม่ว่าจะจบที่ตรงไหนนะเป็นคู่ชิงที่สุดมันอีกคู่หนึ่งเลยครับ
Number five.
โอเคครับเรากลับมาชมกันต่อเปลี่ยนตัวกันเสร็จเรียบร้อย
Is
อีกเวลาประมาณห้านาทีครับ
Johan Cruyff.
ลุดกุลิตจากมาโคพาเมอร์แล้วก็โดนจับล้ำหน้าไปก่อนครับจังหวะนี้เป็นออฟไซด์เนาะ
Substitutions taking place.
เกมไปกันต่อครับ ลูกตั้งเตะขึ้นมาแฟงไลกาด เตะยาวขึ้นหน้ามาเป้าหมายอยู่ที่ยังเดเชฟเชนโกเก็บได้ซะด้วยมาด้านซ้ายแล้วครับจอร์ดี้อาบามีเพื่อนรอด้านใน สองสาม คนวาดเข้ามาโค้งๆโอ้โห เป็นฟันได้ครับโมงสกัดออกมาก่อนเกือบไปครับยังไม่ได้คุณใจจะได้สวนแล้วครับลุดกุลิตมาสองต่อสองเกเรตเบลจ่ายออกมาลุดกุลิตโยกดับเบิลซันแล้วก็ปั่นโค้งโอ้โห แบบนี้ก็กระดีพลิกครับโอ้โห เป็นสี่ประตูต่อสามที่คุณใจแซงในช่วงนาทีบาปท้ายเกมครับ อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวดูภาพช้ารีเพย์ครับ คุณโอเนี่ยเกือบจะได้แต่สุดท้ายกลับมาโดน ดูว่าจ่ายออกมาโยกแล้วก็ปั่นเลยครับยิงดื้อๆเลยนะ เดี๋ยวดูอีกครั้งครับรุดกุลิตจ่ายมาเกเรตเบลดึงหนึ่งจังหวะส่งต่อให้กับรุดกุลิตโยกเข้าขวาไม่ double touch แล้วก็แปไปเลยครับที่เสาสอง แบบสุดคมฮะ เอาละครับเป็นสี่ประตูต่อสามที่คุณจ่ายครับรัวสามเม็ดรั่วรับแซง ไปแล้วตอนนี้
There will be five minutes added time.
โอ้โห คุณโอครับโดนนำครั้งแรกในเกมแล้วก็อาจจะเป็นประตูแพ้เลยก็ได้ครับลูกนี้ แต่ว่าเวลายังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเกมไปกันต่อเทนอเล็กซานเดอร์อาโน หวดยาวขึ้นหน้ามาตวัดลูกนี้ยังไม่ได้ครับเอาครับจะเป็น play สุดท้ายของคุณ โอ เจ วาย เอส พี หรือเปล่าได้ลุ้นจังหวะสุดท้ายครับตีเสมอได้หรือไม่ลูกนี้แล้วก็ยังไม่ได้แต่ลูกนี้จ่ายมาไม่ดีครับโอ้โห ส่วนคุณจ่ายครับบุกต่อเนื่องดึงจังหวะเอาละครับตวัดออกมาโคพาเมอร์เล่นกับเวลาแล้วก็ หมดเวลาสรุปว่าเก้าสิบนาทีครับเป็นทางด้านคุณใจดิลิปเปอร์ครับแซงครับสามลูกรั่วครับเอาชนะคุณ โอ เจ วาย เอส พี ไปได้สี่ประตูต่อสามแบบสุดมานะคู่นี้เดี๋ยวดูสถิติหลังเกมนะครับยิงไปหกครั้งเท่ากันเลยครับแล้วก็ตรงกรอบเหมือนกันครองบอลในต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าคุณใจเนี่ยเซฟไปสามนะสุดท้ายก็ชนะไปสี่ประตูต่อสามแล้วครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณใจดิลิเปอร์จากคลับ เอ็น วาย ด้วยนะครับคว้าแชมป์สมัยที่ห้าของตัวเองไปครองได้สำเร็จส่วนคุณโอนะครับได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับโอเคครับใครยังไม่กดติดตามช่อง YouTube DB eFootball ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ